สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะคะ พี่ภัคจะมารีวิวครีมกันแดดแบบซองในเซเว่นซึ่งพี่ภัคเนี่ยใช้มาเข้าซองที่สองแล้ว แล้วพี่ภัครู้สึกว่า พี่ภัคควรต้องเอามารีวิวนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวของพี่ภัคแล้วเป็นของดีที่ควรบอกต่อเป็นอย่างมากนะคะ นั่นก็คือ Royal Beauty ยู วี Water Sunscreen with C ตัวนี้นะคะให้ค่า เอส พี เอฟ มาที่ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเขาเป็นครีมกันแดดเนื้อน้ำนะ ที่มีส่วนผสมของวิตซีค่ะ เขาเคลมมาว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดวิตซีสูตรน้ำเนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบไม่อุดตัน ช่วยทำให้ผิวดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็มีส่วนประกอบของน้ำผึ้งนะคะ ช่วยบำรุงผิวไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง และเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว แม้ผิวที่แพ้ง่ายนะคะ เนื้อของกันแดดตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเหลว สูตรน้ำตามที่เขาบอกเลยนะคะอาจจะ ดูได้จากการที่เขา ไหลนะคะ ก็คือถ้าเราทาเนี่ย ถ้าเราบีบออกมาเนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึง อาจจะเลอะเทอะได้นะคะ พี่ภัคก็แนะนำให้ บีบออกมาแต่ละน้อยแต่ละน้อยนะคะ กันแดดตัวนี้นะคะ เขาออกจะเป็นสีส้ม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 เหมือนผลส้มเลยอะ่ะ แล้วก็ให้กลิ่นแบบส้มๆด้วยนะคะ เวลาทาลงบนหน้าแล้วรู้สึกสดชื่นนะ ยิ่งเวลาหน้าร้อนเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากเลย ตัวนี้เนี่ยถ้าคนแบบอุ้ยทาบนหน้าขาวจังเดี๋ยวเขาจะเซ็ตหน้าเหมือน tone up ทั่วไปใช่ไหมพี่ภัคพี่ภัคจะบอกว่าไม่นะคะ ตัวนี้ขาวยังไงก็ขาวอยู่อย่างนั้น พี่ภัคเนี่ยจะเรียกเจ้ากันแดดตัวนี้ว่ากันแดดแป้ง <laughs> เพราะว่าพอทาเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเกลี่ยแป๊บนึงเนี่ยเขาจะให้ความแห้งเหมือนเราทาแป้งเลยนะคะ เหมือนแป้งเด็กอะ่ะ แล้วก็มีความขาวติดบนหน้าเลย พี่ภัคว่าตัวเนี้ยเหมาะมากกับน้องๆนักเรียนอะเออนักเรียนนักเรียนมัธยมเลยอะที่แบบทาไปเลยเพราะว่าตัวนี้แทบจะไม่ต้องทาแป้งเลยคือทากันแดดตัวนี้เสร็จก็คือ ทาลิปมันแล้วก็ไปโรงเรียนได้เลยแล้วก็กันแดดด้วยนะคะก็ให้หน้าของเราเนี่ยดูขาว <laughs> ดูดูนวลนวลด้วยนะคะ ซึ่งถ้าคนที่ชอบเนี่ยก็จะชอบเลย ถ้าคนที่ไม่ชอบก็คือจะไม่ชอบเลย เพราะว่ามันมันขาวไง แล้วก็มันก็ไม่ได้กลืนไปกับผิวไม่ได้ซึมลงบนหน้าแบบว่าสีอ่ะเขาไม่ได้กลืนไปกับหน้า ขาวยังไงก็ขาวอย่างนั้นเอออาจจะ drop ลงไปกว่านี้แค่นิดเดียวนะคะ แต่ก็ยังให้ความขาวอยู่ค่ะ ที่พี่ภัคชอบกันแดดตัวนี้เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งมันไม่เหนอะหนะหน้าสองและณตอนนี้เนี่ยเข้าหน้าร้อนหน้าฝนแล้ว พี่ภัค ก็ค่อนข้างที่จะแต่งหน้าน้อยลงเพราะว่ามีความร้อนมีความเหนอะหนะอย่างเงี้ยพี่ภัคก็มักจะทาแค่กันแดดตัวนี้แล้วก็เอาใช้แปรงเกลี่ยแป้งให้หน้าดูสม่ำเสมอนิดนึงแล้วก็เขียนคิ้วทาปากแค่นั้นเองนะคะมันให้ feel แบบสบายรวดเร็วด้วยแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยค่ะแล้วตัวนี้นะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะจะทากันแดดได้ทั่วหน้าหรือเปล่าเพราะคุณดูค่ะมันขาวขนาดนี้นะคุณดูได้เลยว่าอ๋อฉันทากันแดดทั่วหน้าแน่นอนตรงไหนที่ไม่มีความขาวก็คือตรงนั้นไม่มีกันแดดนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะขาวโบ๊ะอย่างนี้นะข้างนี้พักทาเสร็จนานแล้วข้างนี้ทาเสร็จจะเห็นว่าเขาก็ drop สีลงไปนิดนึงเหมือนกันแหละให้แบบโอ้โหไม่ใช่ขาวเป็นกระดาษเหมือนสาวญี่ปุ่นที่แต่งหน้าขาวๆก็ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเออนี่เขาก็ยังแบบ drop ลงมาให้เราบ้างเสร็จแล้วเนี่ยถ้าพี่ภัคอยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนพี่ภัคก็จะแค่นี้เลยก็จะอยู่บ้านทั้งวันหรือว่าไปตลาดนัดอะไรก็จะแค่นี้เลยนะคะแต่เดี๋ยววันนี้พี่ภัคไปร้านนะคะจะให้หน้าแบบ <laughs> ขาวกระดาษอย่างนี้ออกไปเลยก็กระไรอยู่นะคะก็ขอเติมขอเกลี่ยเพิ่มความนวลเนียนให้หน้านิดนึงพี่ภัคจะใช้กับแป้งเจ้านางนะคะกับแล้วก็แปรงปัดแป้งนะคะพี่ภัคก็จะ ใช้แปรงเนี่ยค่อยๆ เกลี่ยแป้งก็จะเห็นว่าแป้งที่เราใช้เนี่ยเนี่ยก็จะมีสีเนื้ออยู่เขาก็จะกลืนความขาวลงไปนิดนึงด้วยความที่แป้งเนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะเขาก็จะให้มีความปกปิดนิดนึงอยู่แล้วด้วยนะคะพี่ภัคก็จะใช้กับแปรงเพราะว่าจะช่วยทำให้การเกลี่ยแป้งบนหน้าของเราเนี่ย ดูเบาลงดูธรรมชาติขึ้นนะคะแล้วก็ไม่หนักหน้านะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าของเราก็หายขาวไปแล้วแล้วก็แต่ยังมีความกระจ่างใสดูสดใสอะดูแบบ มันรู้สึกไม่เหนอะหนะไม่น่าหงุดหงิดเลยอะ พอเราเซตหน้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเออมันก็ดูดูนวลขึ้นดูธรรมชาติขึ้นนะพี่ภัคชอบมากๆเลยกับกันแดดตัวนี้คือ เขาคือแบบเตรียมผิวของเราให้กระจ่างใสขึ้นอ่ะแล้วก็แบบ ด้วยความที่น้องขาวแต่น้องไม่ได้ขาวกะโหลกกะลาไงไม่ได้ขาวแบบไก่กาไงน้องยังช่วยแบบว่าปกปิดรอยแดงๆรอยดำๆรอยสิวอะไรของเราได้ด้วยเป็นกันแดดที่ทำงานออกมาได้ดีมากเลยนะคะซึ่งพี่ภัคชอบมากๆตั้งแต่พี่ภัคได้ใช้น้องเนี่ยจนเข้ามาซองที่สองแล้วพี่ภัคก็ใช้น้องมาทุกวันเลยพี่ภัคให้ความรู้สึกสบายผิวให้ความรู้สึกหน้าพี่ภัคดูไบรท์กระจ่างใสด้วยตัวนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยเริ่มจุดเริ่มต้นเลยนะคะก็คือวันที่สองที่สามที่พี่ภัคใช้มันพี่ภัคหยุดอยู่บ้านนะคะก็ทาเนี่ยอยู่บ้านทั้งวันเลยจนกลางคืนเลยนะคือทาตั้งแต่บ่ายโมงนะคะจนไปถึงสองสามทุ่มเนี่ยหน้ายังสว่างอยู่เลยจนพี่อ้อก็ทักว่าเฮ้ยวันนี้หน้าเธอดีมากเลยทำไมหน้าขาวช่วงนี้หน้าขาวขึ้นนะก็ไม่ใช่อะไรละค่ะแล้วก็ เพราะฉันใช้กันแดดตัวนี้แหละเพราะว่าฉันสังเกตมาหลายวันแล้ววันนี้พี่อ้อก็ทักด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เออแล้วตัวนี้นะในส่วนตัวแล้วพี่ภัคเป็นคนผิวแห้งนะคะแต่ถ้าถามว่าคุมมันไหมตัวนี้คุมมันได้ดีเลยนะคะระหว่างวันเนี่ยคุมมันได้ดีมากๆแล้วก็เวลาที่เราร้อนหรือมีเหงื่อหรืออะไรเงี้ยเหงื่อก็ไหลออกมาก็ไม่ได้ทำให้หน้าของเราเป็นคราบหรือแคร็กหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะพี่ภัคเนี่ย แนะนำตัวนี้เลยนะคะก็คือชี้จนเป้าจะพรุนหมดแล้วจริงๆนะคะก็คืออยากให้ได้ไปลองนะคะประทับใจประทับใจประทับใจให้เลยเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ เฮ้ยดูดิ จีหน้า จี แล้วไม่ต้องการความปกปิดมากไงเพราะว่าเราใส่เมสทุกวันก็ ดีเลย